มื้อนี้ยายเล่พาเลาะเที่ยวตลาดไทย-ลาวธาตุพนมเฮาบ้านเฮามื้อนี้นะเพิ่งมาฮอดสลีอืมของกินเพียบถั่วงามเนาะถั่วงามงามแต่ยุดดอกบัวนะทั้งดอกบัวสีสวยๆโอ้ดอกบัว
บัวแดง
งามขนาดเลย ต้องมีนั่นมันก็ต้องมีกระถางปลูกมันนะ
กระถางกับ
อืมจัก
ปลูกได้เนี่ย ตาย
มาเลาะตลาดนัดไทย-ลาวคือธาตุพนมนี่นะบ่ค่อยได้มาดุคือเพิ่นขนาดอยู่ใกล้ๆยังบ่ได้ค่อยมาของอยู่ของกินหลายคัก
ไม่ได้เอามา
ซูชิก็มีอืมของกินบ่อึดบ่อยากไก่ตัวละร้อยยี่สิบร้อยซาวไก่ตัวละร้อยซาวเนาะลงมาข้างล่าง
ป่า
ลงข้างล่างดีกว่าไปเบิ่งข้างล่างก่อน
เออมีหอยแครงบนนะ
เอ้าเออ
แครงอีกอย่าง
หวายมาทางนี้อ่า กุ้ง จิหล่อ อืม
ก็สิมาดูดน้ำ
โอ้ยแมงจิหล่อก็หลาย ทำนี้ก่อนสันพี่น้อง